หนุ่ม กรรชัย เตือนสติ ลีน่าจัง เปรียบเทียบเจ็บ เส้นเลือดในสมองแตก ก็แค่ไปหาหมอ จากประเด็นดราม่าร้อนแรง กรณี แพรรี่ ไพรวัลย์ โดน ลีน่าจัง ดึงวิกผมกลางไลฟ์สด หลังไปร่วมถ่ายรายการที่บ้านของ นพดำ คชาภา ก่อนที่ต่อมา แพรรี่ จะออกมาซัดเดือดถึงมารยาทที่ต่ำทราม แม้ภายหลัง ลีน่าจัง จะออกมาชี้แจงว่าเป็นการแสดง และขอโทษแพรรี่แล้ว แต่ก็ยังไม่วายเดินเครื่องด่ากลับแบบไม่ยั้ง พร้อมพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 แถมเจ้าตัวยังเดินหน้าฟ้องร้อง แพรรี่ ที่ด่ากราดตนผ่านโซเชียลล่าสุดนพดำ คชาภา และหนุ่ม กรรชัย ได้พูดถึงประเด็นนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ โดยหนุ่ม กรรชัย เริ่มแซวว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่รายการของไฮโซชื่อดัง พร้อมทั้งแซวถึงเรื่องใบหน้าของมดดำในคลิปที่ทำปากเหวอมดดำ เรอิมเล่าว่ามันไม่ใช่รายการฉันนะ ฉันเหวอ แล้วฉันก็ไม่รู้ เพราะตอนนั้นถ่ายรายการจบแล้ว รายการนี้เป็นรายการหาของกินกันตอนดึก วันนั้นลีน่าจังเป็นแขกรับเชิญ หลังเกิดเรื่องเราก็ออกมาอยู่ในห้องของเรา แพรรี่ถึงขั้นร้องไห้ และบอกว่าทำงานต่อไม่ได้แล้วเพราะวิกหลุด ตอนนั้นตนจึงบอกกับลีน่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแล้วนะ เขาโกนธนะ เราเคยถามเขาว่าพี่เคยไปตรวจบ้างไหม นางก็บอกนางเป็นโรคซึมเศร้า ทำเอาหนุ่ม กรรชัย ถึงกับแทรกขึ้นมาว่า เหรอ นพดำเล่าต่อว่าเขาบอกอย่างนั้นตอนที่แพรรี่ไลฟ์อยู่ฝั่งเราก็กำลังอัดเทปลีน่าจังขอโทษตรงนั้นเลยเราบอกว่าพี่ต้องขอโทษนะถ้าไม่ขอโทษมันจะไปกันใหญ่เพราะเราจะทำงานลำบากพูดง่ายๆคือระหว่างที่แพรรี่กำลังไลฟ์อยู่นพดำก็ไปคุยกับลีน่าจังว่าต้องขอโทษตอนแรกนางก็บอกไม่รู้นางไม่ได้ผิดนะคือการแสดงเราก็บอกต้องขอโทษวันนี้เพราะเราเคยเจอมาก่อนคือฉันไม่พร้อมที่จะรับทัวร์แล้วนึกออกไหม โดยด้านหนุ่มกรรชัยแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าหลังจากอัพคลิปแล้ววันถัดมาแกก็ยังด่าพอด่าเสร็จปุ๊บคุณก็ปล่อยคลิปนั้นออกไปว่าขอโทษก็ไม่จังหวัดจันทบุรีก็ยังด่าต่อล่าสุดไปแจ้งความผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมขออนุญาตพูดแบบนี้นะพี่ลีน่าสิ่งที่พี่ทำอันนี้มันไม่ควรอยู่แล้วพี่จะเอาแพรรี่มาเปรียบเทียบกับผมหรือเอาผมไปเปรียบกับแพรรี่ไม่ได้เพราะเราอยู่ในคนละบริบทกันในมุมผมผมถูกกว่าไหมผมก็ถูกกว่านะเพียงแต่ผมมีวิธีจัดการรถเองไม่ไปให้ค่ะกับแพรรี่ไม่เหมือนกันเขาเป็น LGBTQ ที่ใส่วิกเขาอยู่หน้าจอ ที่พี่บอกคนนั้นคนนี้ยังทำได้คือมันแล้วแต่บุคคลพี่ลีน่าอาจจะมองว่าเรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแพรรี่และเรื่องใหญ่ของพี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนอื่นเหมือนตอนนี้ที่พี่บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกจะตายปัญหาพี่มันใหญ่มากแต่เชื่อไหมว่าสังคมมองเป็นเรื่องเล็กมากเลยพี่ก็แค่ไปหาหมอจะมานั่งบ่นอะไร ถ้าพี่ไปใช้อย่างนี้มันไม่ถูกเรื่องผมพูดไปอย่างนี้ไม่รู้เขาจะมาด่าผมหรือเปล่านะเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงหนุ่มท้ามอนบดำกลับว่ามองยังไงนบดำบอกว่าเราก็ไม่รู้เราก็ไปเชิญเขามาแต่เราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นก็จริงอย่างที่เขาพูดว่าฉันทำให้เธอดังหนุ่ม กรรชัยค้านว่ามันคิดแบบนี้ไม่ได้หรอกถ้าพี่ลีน่าพูดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าทำให้รายการหนึ่งดังด้วยวิธีการแบบนี้มันเป็นแบบ PR และสุดท้ายคนจะใช้วิธีแบบนี้สร้างช่องสร้างรายการเอาเป็นว่าคนที่เห็นภาพไม่มีใครเข้าข้างพี่คือไม่ได้พูดให้พี่เส้นสมองแตกนะแต่มันคือข้อเท็จจริงบางเรื่องก็ต้องยอมรับเหมือนกันมันจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้เพราะวันหนึ่งพี่ก็ต้องได้เจอแพรรี่แต่แพรรี่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วถึงขั้นสังคมบอกจะแบนพี่ลีน่าอย่าเอามาออกอีกนบดำกล่าวปิดท้ายว่าเราเองก็ไม่อยากเอาตัวเองเข้ามาในข่าวแบบนี้ไม่อยากเจ็บอีกแล้วแต่นี่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบอะไรวะคือเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะหวังดีกับทั้งคู่